เป็นไรแจง แจงไม่ให้หนูเข้าใกล้ควานแจ็คเลยทุกคน วันนี้ไม่ได้ดูแจงยกขาเลยใช่นะคะ เพราะว่าไม่ทันฉากแรก <laughs> ขนหางแจงหาย <laughs> วันนี้นะคะก็เลิกงามยามดีพวกเราได้ตัดแต่งขนหางให้จุ๊บแจงเรียบร้อยแล้ว อ๋อ แล้วหนูดิฟทำไมแจง หืม โอ้ น่ะ เป็นไรลูก โอ้เก็บกดเก็บกด เก็บกดมา2 วัน โอ้ ลูกสาวเราตกมันค่ะทุกคน ลูกสาวไม่ได้ออกมาทำงาน2 วันนะคะเก็บกดหนักมากวิ่งไปแล้วไปไหนไปไหนผิดทางแจง <laughs> จะไปหักต้นเขา <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อย <laughs> ดูเขากันพ่อเขาไว้นะทุกคนเขาไม่ให้หนูเข้าใกล้เลยก็เป็นอะไรสงสัยจะคิดถึงกันสงสัยจะคิดถึงพ่อแจ็ค ไปไหนนั้นดูทางของเขาสิคะทุกคน ไปทางไหนล่ะแจง โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้โหดูดิฟดูดิฟไว้ ไม่ให้หนูเข้าใกล้เลยทุกคน เกิดอาการหวงหึงอะไรขนาดนี้จุ๊บแจงดูเดินเตะดิน ไปแล้วไปแล้ว ไปไหน เป็นไรแจง โอ้ มีเด็กน้อยดีดาคนหนึ่งนะคะ ถ้าพาไปปล่อยพลังที่สวนนี่ต้นไม้น่าจะหักประมาณ10ต้นนะคะ โอ้ดูทางของนาง โอ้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  อ๋อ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 จุ ต้นนี้เก็บไว้ไหมพ่อ อ้าวแล้วเราไปทางไหนอ่ะ <laughs> ดูแจงวิ่งมา <laughs> จุ๊บแจงหนูเป็นอะไรลูก หนูดีดอะไรคะ แจงไม่ให้หนูเข้าใกล้ควานแจ็คเลยทุกคน <laughs> จากสายตาที่เขามองเราแล้วก็เขาพยายามเอาตัวเขาบังควานแจ็คไว้จากหนูนะคะ โอ้ยคุณลูกสาว ดูเดินนี่ดูเดินนี่ อุ้ย หักไปหนึ่งกิ่ง <laughs> พอแล้วลูกพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะแตกตื่นกันนะแจง สงบสติอารมณ์หน่อยลูก ตอนนี้ควานแจ็คกำลังให้แจงอยู่นิ่งๆอยู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในศูนย์แล้วก็มันมีช้างหลายเชือกนะคะเดี๋ยวเขาจะ ตกใจแจง <laughs> นิ่งเลย นิ่งเลย ดูเดินแบบเรียบร้อยเลยทุกคน ค่อยๆลูกค่อยๆเก็บอาการไว้หน่อยนะคะ